วันนี้จะขอคุยเกี่ยวกับเรื่อง ของการปฏิบัติ การภาวนาการปฏิบัติไม่ใช่ผู้วิเศษ นะ แต่ก็คุยเรื่องนี้หน่อยว่าการปฏิบัติธรรมอ่ะไม่ใช่ผู้วิเศษนะ เพราะว่าพวกเราอ่ะ จะมีความเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเวลาเราปฏิบัติธรรมไปปุ๊บเนี่ย มันจะต้องเป็นผู้วิเศษ มีความแตกต่างจากบุคคลธรรมดาแตกต่างจากมนุษย์ธรรมดา อันนี้นี่คือความรู้สึกที่เราได้ปลูกฝังขึ้นมาเราจึงเห็นว่า เวลาผู้คนจะมาปฏิบัติธรรมปุ๊บเนี่ยนะ มันจะต้องมีอะไรกระบวนการขั้นตอนอะไรเยอะแยะมากมายจะต้อง จากบ้านจะต้องจากบ้านจากเรือนจากสิ่งที่เป็นอยู่อาศัยทั้งหมดนะต้องปลีกตัวต้อง ไปบำเพ็ญเพียร เพื่อจะได้เข้าถึงขั้น ผู้วิเศษ เช่นขั้นบรรลุธรรมเช่นพ้นทุกข์อะไรต่างๆเนี่ยนะ ที่เราเข้าใจกันนะ แต่ถ้าเราเข้าใจจริงๆนะ เรียกว่า สามัญ สู่ ผู้วิเศษผู้วิเศษก็สู่สามัญเนี่ยมันจะกลับไปอย่างเงี้ย มีกระบวนการมีวิธีการมีขั้นตอนมี อุปสรรคเยอะแยะมากมายแต่ละคนน่ะจะฝ่ายจะได้ปฏิบัติธรรมได้ มันเหมือนกับเรา พยายามกีดกันกุศลน่ะกุศลคือการปฏิบัติธรรมเนี่ยคือกีดกันกุศลน่ะ ให้เกิดได้ยากสำหรับจิตใจเราเอง แต่อกุศลที่เกิดขึ้นน่ะเราไม่เห็นจะต้องเป็นผู้ ประดงปฏิบัติอะไรเลย เวลาเราจะทำอะไรที่เป็นอกุศลทั้งหลายทั้งปวงน่ะไม่ต้องมีขั้นตอนให้มันยุ่งยากมันลำบาก นะทำได้เลยทันที ไม่ต้องมีขั้นตอน1 2 3นะ แต่ว่าเวลาปฏิบัติธรรมปุ๊บขั้นตอนในการทำกุศลนี่ต้องมีขั้นตอน1 2 3 4 5อะไรเยอะแยะมากมาย มันเลยทำให้ขั้นตอนแห่งกุศลน่ะ เป็นขั้นตอนแห่งการเกิดยาก แต่ขั้นตอนแห่งอกุศลทั้งหลายทั้งปวงเป็นขั้นตอนเกิดง่ายเนี่ยอย่างเช่นเรา อยากจะโกรธใครสักคนอยู่ๆก็โกรธเลยอ่ะ แต่ในเวลาเดียวกันกุศลก็เกิดง่ายเหมือนกันเวลาจะรู้สึกมีเมตตากับใครสักคนหนึ่งมันก็มีได้ง่ายๆเหมือนกัน แต่เรื่องปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะ นี่ก็เลยอยากจะคุยเรื่องนี้หน่อยนึงว่า เวลาเราปฏิบัติธรรมอ่ะ เราลองตั้งใจอย่าไปทำลายอะไร อย่าไปทำลายอะไรบางครั้งเราเวลาเราปฏิบัติธรรมปุ๊บตั้งใจจะทำลายอกุศล ความคิดชั่วโลภโกรธหลงอะไรต่างๆเนี่ยเราตั้งใจจะทำลายจึงให้สิ่งเหล่านี้เป็นมารมั่งเป็นนิวรณ์มั่งเป็นอุปสรรคมั่ง เนี่ย เรารู้สึกอ่ะ จิตใจที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นศัตรูอ่ะ เขาเป็นศัตรูเป็นมารเป็นอุปสรรคเป็นนิวรณ์ขวางกั้นอันเนี้ยถ้าเราใส่ความรู้สึกแบบนี้เข้าไปในการปฏิบัติธรรมน่ะเราจะเกิดการต่อสู้ในใจตลอด นะ เหมือนเราปฏิบัติธรรมแล้วบางคนปฏิบัติธรรมแล้วมันจะต้องไม่คิดอย่างเงี้ย มันจะต้องไม่คิดจะต้องไม่มีอารมณ์ อันนี้เรียกว่าเรากำลังทำให้การปฏิบัติธรรมของเราน่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ต้อง ฆ่าความง่วง ฆ่าความคิดฆ่าความฟุ้งซ่านฆ่าความโลภโกรธหลง แล้วก็ปล่อยให้กุศลเช่น มีเมตตามีกรุณามีความเพียรมีวิริยะมีสติ พวกนี้เกิดขึ้นมาแทนที่ แล้วก็ทำลาย อกุศลทั้งหลายทั้งปวง จริงๆการปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ใช่การไปทำลายอะไรและไม่ใช่การรักษาอะไร นะ แต่เป็นการปฏิบัติธรรมทั้งหมดการปล่อยให้ทุกอย่าง เป็นไปตามเดิม นะเป็นไปตามเดิม เป็นไปเหมือนเดิม นะปล่อยให้ทุกอย่าง เกิดขึ้นตามปกติของมันแบบเดิม เป็นไปเหมือนเดิมเป็นไปตามเดิม เป็นไปแบบเดิม แต่ที่มีความแตกต่างกันนิดเดียวคืออะไรรู้ไหมความแตกต่างนิดเดียวคือจิตไม่ไปร่วม จิตที่เคยไปร่วมกับความเป็นไปของมันน่ะ ที่เคยไปร่วมเคยไปเสพเคยไปเป็น นะ เคยไปสำคัญมั่นหมายเคยไปยึดถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเราเป็นของเราอ่ะ เราเป็นเรื่องนั้นเราเป็นคนโกรธเราเป็นคนโลภเราเป็นคนหลงเราเป็นคนมีเมตตาเป็นคนมีกรุณาเป็นคนมีสติเป็นคนมีสมาธิเป็นคนมีปัญญาสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเป็นภาวะหลอกลวงให้จิตเราหลงเข้าไปเป็น ในความเป็นจริงของมันแล้วอ่ะมันเป็นปรากฏการณ์แห่งการปรุงแต่งของมันขึ้นมาเฉยๆนะ ขึ้นมาเฉยๆ เท่านั้นเองทั้งกุศลและอกุศลน่ะที่เกิดขึ้นในจิตใจของทุกดวงอ่ะ ก็จะมีภาวะเหล่านี้เกิดคู่กันอยู่ตลอดเวลานะมีทั้งเมตตามีทั้งโทสะ มีทั้ง จาคะมีทั้งโลภมีทั้งตนีถี่เหนียวเกิดขึ้น มีทั้งความกล้าหาญมีทั้งความหวาดกลัว สิ่งเหล่านี้เป็นเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาของมันนะ มันเหมือนกับเราให้จิตเราไม่ไปเสพอ่ะ ไม่ให้ไปเสพกับเขาอีกอ่ะ แต่รู้เขา หรือนึก ถ้าเราคุยอย่างนี้ไม่ออกก็นึกอุปมาเหมือนอย่างกับเรามีเพื่อนนะมีเพื่อนที่เคยเป็นเพื่อนกันอ่ะสมัยเรียนก็ได้ หรือสมัยเก่าๆที่เราเคยมีเพื่อนกันเนี่ย นะ แล้วเราเคยคบหาสมาคมเคยไปด้วย มาด้วยกินด้วยนอนด้วยเล่นด้วยทำอะไรด้วยก็ตามเนี่ย แต่อยู่มาวันหนึ่งอ่ะต้องเกิดจากการเกิดการแยกทางจากกันน่ะ นะเพื่อนก็ไปเส้นทางของเพื่อน เราก็ไปเส้นทางของเรา ถามว่า พอเราไม่ได้เข้ามาคบหาสมาคมกันบ่อยๆอ่ะต่างคนต่างไปไอ้ความผูกพันเก่าๆก็จะค่อยๆจืดค่อยๆจางค่อยๆคลายออก ค่อยๆคลายออกค่อยๆจางออกค่อยๆสลายไป บางครั้งเราลืมเพื่อนคนนั้นไปเลยอ่ะ ลืมเพื่อนว่าเพื่อนยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเพื่อนต้องทำอะไรบางทีบางช่วงบางเวลาเราลืมไปเลยอ่ะ นี่จิตใจเราเหมือนกันเมื่อจิตใจเราไม่ไปอ่ะกิเลสไอ้การปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันเป็นเหมือนเพื่อนกับจิตใจอ่ะ แต่พอจิตเราอ่ะแยกออกจากสิ่งเหล่านี้ได้แล้วอ่ะ เพื่อนเหล่านั้นอ่ะคืออารมณ์เหล่านั้นก็ยังมีอยู่ แต่มีอยู่ในรูปแบบที่ว่า มันไม่เป็นผลต่อมันไม่มีอิทธิพลต่อเราอีกอ่ะ เข้าใจไหม เหมือนกับเราแยกตัวแยกทางจากเพื่อนน่ะ ไม่ได้ไปทำร้ายเพื่อนไม่ได้ไปไล่เพื่อนไม่ได้ไปฆ่าเพื่อน แต่ว่าเราแค่แยกตัวเองออกมาจากเพื่อนเฉยๆการภาวนาทั้งหมดอ่ะเป็นเรื่องธรรมดานะ การปฏิบัติธรรมนะถ้าเราเข้าใจมันจริงๆนะ จะเป็นเรื่องธรรมดาเพียงแต่เราแยกจิตออกมานะแยกจิตออกมาจาก สิ่งเหล่านี้เท่านั้นเองนะแยกจิตออกมาจากการปรุงแต่งที่เคยหลงไปกับการปรุงแต่ง เคยหลงไปกับอารมณ์ต่างๆเนี่ยแยกออกมาอย่าไปเสพนะอย่าไปเสพ อย่าไปเสพเพียงแต่ให้สิ่งเหล่านั้นมีอยู่แต่ไม่เอากายกรรมไปทำวจีกรรมไปทำมโนกรรมไปทำ แค่นั้นแหละ นะ ถ้าเราทำบ่อยๆเข้ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่ไปทำตามอารมณ์นั้น อารมณ์เหล่านั้น นะเข้าใจว่าต้องทำอะไรทำยังไงแล้วก็ปล่อยมันไป ถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะเราจะเห็นว่าการปรุงแต่งทั้งหมดยังคงอยู่เหมือนเดิมเหมือนเพื่อนเรายังมีชีวิตอยู่เหมือนเดิมแต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะ เขาก็มีชีวิตในเส้นทางของเขาเราก็มีชีวิตเส้นทางของเราจิตเหมือนกันก็มีเส้นทางของจิต ไอ้สังขารคือตัวปรุงแต่งทั้งหลายก็มีเส้นทางของเขาเดินไปเองเขา สุดท้ายเขาก็จะดับสลายไปด้วยตัวเองอ่ะ เพราะว่าบางทีเรา เห็นว่าบางทีบางคนปฏิบัติธรรมเนี่ยจะพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยแตกต่างไปจากคนเดิม ให้มันแตกต่างจากข้างในอ่ะ อย่าไปแตกต่างข้างนอก ข้างในอ่ะ ยังมีภาวะปรุงแต่งเหล่านั้นเหมือนเดิมแต่จิตไม่ไปยุ่ง จิตไม่ไปเอา จิตไม่ไปยึด จิตไม่เป็นสำคัญมั่นหมาย จะเป็นภาวะดีก็ได้ภาวะแย่ก็ได้ให้มันเกิดตามปกติ แต่ด้วยอาศัยภาวะที่จิตฝึกดีแล้วอ่ะ ฝึกดีแล้วอ่ะ มา เป็นตัวของตัวเองอ่ะ มาเป็นตัวผู้รู้ผู้ดูจริงๆอ่ะเป็นตัวผู้รู้ผู้ดูการปรุงแต่งจริงๆอ่ะมันจะรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ได้เดือดร้อนอ่ะ ไม่ได้วุ่นวายกับการปรุงแต่งเหล่านี้การปรุงแต่งเหล่านี้ยังมีอยู่ เหมือนทุกครั้งที่ตาเห็นรูปอ่ะมันก็ยังมีการปรุงแต่งในความคิดเข้ามาอยู่ แต่ว่า ด้วยจิตที่ไม่เข้าไปยุ่งแล้วอ่ะก็แค่ดูเฉยๆเห็นเฉยๆเข้าใจเฉยๆแล้วก็ปล่อยมันไปเฉยๆอันเนี้ย มันจะรู้สึกได้เลยว่าจิตมันเบาจิตมันสบาย จิตมันอยู่ได้ ท่ามกลางเรื่องราวเหล่านี้แล้วไม่หนักไม่เดือดร้อน ไม่สับสน แต่ถ้าใครปฏิบัติธรรมเพื่อจะทำลายอารมณ์เนี่ยทำลาย ความคิด ทำลายความอยาก ทำลายความโลภโกรธหลงอันเนี้ยมันจะเป็นภาวะของการเป็นศัตรูกันแล้วก็ต่อสู้กัน หรือ บางคนไม่ทำลายแต่วิ่งตามไปเรื่อยๆวิ่งตามไปเรื่อยๆโลภมาก็ตามโกรธมาก็ตามหลงมาก็ตามอยากมาก็ตามนะพอใจก็ตามไม่พอใจก็ตามมันก็ทำให้จิต เดือดร้อนไปกับอารมณ์เหล่านั้นอีก เดือดร้อนไปกับอารมณ์เหล่านั้น แต่ถ้าจิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ยเขาจะแค่ฝึกแล้วก็ดูสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นธรรมดาของเขาเอง ไม่ห้ามอะไรไม่ตาม ไม่ต้านแล้วก็ไม่ตาม ไม่ต้าน แต่ก็ไม่ตาม แต่ก็ดูด้วยความเข้าใจว่า ทุกเรื่องเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวเขาก็สลายตัว ให้กฎ แห่งธรรมชาติคือการกฎแห่งการอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยทำลายทุกเรื่องทำลายทุกสิ่ง เนี่ยให้เขาสร้างขึ้นมาเองแล้วก็ถูกทำลายเอง แต่เราเป็นคนผู้เพียงแต่คนเฝ้าดูเฉยๆถ้าใครฝึกดีแล้วนะจะเห็นมิติทั้งสามด้านเนี่ยชัดเจน มิติหนึ่งคือมิติแห่งการปรุงแต่งที่เป็นผู้แสดง มิติอีกมิติหนึ่งคือมิติแห่งการทำลายคืออนิจจังทุกขังอนัตตาจะเป็นตัวทำลาย เป็นตัวกำจัด และตัวสุดท้ายคือมิติแห่งการเฝ้าดูเป็นจิตเดิมแท้ ที่อิสระ ไม่ได้เดือดร้อนกับเหตุการณ์เหล่านี้แต่เฝ้าดูเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็สลายตัว เหมือนเราเฝ้าดูคนอื่นๆที่เราไม่รู้จัก ดีอกดีใจเสียอกเสียใจเลยอันนี้เหมือนกันจริงๆสิ่งที่เราไปล้างน่ะ เวลาเราปฏิบัติธรรมนะ เราไปล้างความเข้าใจผิด ไปล้างมิจฉาทิฏฐิ คือความเข้าใจผิดเข้าใจผิดต่อความเป็นจริงของธรรมชาติเหล่านี้ เข้าใจผิดยังไงเข้าใจผิดว่าสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เป็นเราเป็นของเรา เป็นเราเป็นคนได้รับ เราเป็นคนได้ผลเราเป็นคนมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ นะ แล้วแต่มันรู้สึกว่ามีเราอ่ะมีเราได้รับได้ผลได้เป็น อันนี้การเข้าใจผิด นะ ไม่เข้าใจให้มันตรง เพราะถ้าเข้าใจมันตรงจริงๆแล้วการปรุงแต่งของโลกใบนี้ทั้งหมดไม่เป็นของใคร นะ ไม่เป็นของใครมันเป็นของมันอย่างนั้นแหละ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เขาก็จะปรุงแต่งของเขาไป เหมือนร่างกายเราไม่เป็นของเราอ่ะ ไม่มีเราเป็นเจ้าของนะแต่มีเราเป็นผู้อาศัยเข้าใจไหมไม่ใช่เจ้าของแต่เป็นเพียงผู้อาศัย เหมือนบ้านหลังหนึ่งถึงเวลาบ้านหลังนี้ก็เสื่อมสลายไปค่อยๆเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาของมัน เนี่ยเหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บอะเราจะเห็นว่าเข้าใจให้มันถูกตรงว่าทุกสรรพสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาทั้งหมดอะจะเป็นฝ่ายรูปและฝ่ายนามก็ตาม ไหนเข้าใจมันทั้งหมดอะมันเป็นธรรมชาติของมันไม่ใช่ของเรา และทุกการปรุงแต่งจะถูกธรรมชาติคือตัวทำลายอ่ะตัวอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยทำลาย การทำลายบ่อยๆเนี่ยไปเห็นการทำลายอารมณ์ทิ้งอารมณ์เหล่านี้ถูกทำลายตัวเองบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆอ่ะมันช่วยทำให้ทำลายอุปทานความยึดมั่น ยึดมั่นว่าเราเป็นนั่นเราเป็นนี่นั่นเป็นเราเป็นของเราอ่ะลงไป เมื่อมันทำลายตัวนี้ได้ปุ๊บไปตัวความอยากได้ อยากได้อยากทิ้งอ่ะมันจะหายไป ไอ้ตัวความอยากสามอย่างอยากได้และอยากทิ้งก็จะหายไป ก็เหลือแต่เห็นว่าทุกสรรพสิ่ง เขาเกิดเอง แล้วเขาก็สลายตัวด้วยตัวของเขาเองไม่ได้เกี่ยวกับจิตใจเราไม่ได้เกี่ยวกับจิต เราเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะ มันเป็นธรรมชาติของมันเท่านั้นเอง ฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติธรรมอ่ะอย่าเป็นผู้วิเศษ นะ ให้เป็นผู้สามัญธรรมดานี่แหละ เข้าใจตามความเป็นจริงอย่าไปคิดว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันจะเลิกคิด จริงๆอ่ะมันเลิกยุ่งกับความคิดต่างหากไม่ใช่เลิกคิดนะเลิกยุ่งกับความคิดเพราะความคิดก็ยังมีประโยชน์ในการใช้งานเราจะทำงานเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราก็ต้องใช้ความคิด แต่เราไม่เข้าไปเสพความ คิดติดความคิดยึดในความคิดนั้นต่างหาก ต้องเข้าใจหลักการตรงนี้ให้ชัดๆนะ ไม่งั้นการปฏิบัติธรรมเราจะมีแต่ปัญหา จะมีแต่ปัญหาไม่ใช่เป็นปัญญา มันจะเป็นแต่ปัญหาเดี๋ยวไอ้นั่นเกิดแล้วจะต้องทำยังไงไอ้นี่เกิดจะต้องทำยังไงไอ้นู่นเกิดจะต้องทำยังไงก็แค่เฝ้าดูเฉยๆเนี่ย จะต้องทำอะไรอีก การเฝ้าดูเฉยๆเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำเสร็จแล้ว เฝ้าดูสิ่งนั้นเฉยๆนั้นเป็นน่ะ มันเสร็จแล้วความอยากเกิดขึ้นก็เฝ้าดูความอยากนั้นแต่เดี๋ยวความอยากนั้นก็หายไป เพียงแต่เฝ้าดูเฉยๆอยากมันไม่ใช่เรา มันจะคิดมาร้อยครั้งพันหนก็ไม่ใช่เรามันเป็นความคิดมันเป็นอารมณ์ที่ปรุงแต่งตามอุปนิสัยเดิมที่เราเคยเสพ เนี่ยเราเคยเสพเราเคยตามไปเหมือนกับเพื่อนที่เคยชวนมาแล้วชวนเราแล้วเราเคยไปกับเพื่อนบ่อยๆ นี่เพื่อนก็ได้ใจ พาเราไปบ่อย ตอนหลังเราปฏิเสธบ่อยเข้าบ่อยเข้าเพื่อนคนนั้นก็จะไม่มาเองเหมือนกันเราไม่เอากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอ่ะเปลี่ยนมโนกรรมอ่ะจากหลงเป็นรู้เสีย เนี่ยรู้เท่าทันเสีย คือ กำลังถามกำลังบอกกับพวกเราว่าเวลาภาวนาจริงๆเนี่ยความเพียรไปสู่ความเป็นธรรมดา อย่า ไปเป็นสู่ผู้วิเศษ ไม่งั้นแล้วมันจะผิดเพี้ยน ความเพียรทั้งหมดอ่ะผลักดันไปสู่ความเป็นธรรมดาของมันนี่แหละ ปล่อยทุกอย่างเกิดขึ้นแบบธรรมดาธรรมดาของมันนี่แหละ เพียงแต่ต่างกันนิดเดียว จิตที่ เคย เป็น ที่เคยไปร่วมที่เคยไปด้วย จิตเหล่านี้ที่เคยไปร่วมไปด้วยไปเสพไปเป็นเนี่ยเพียงแต่หยุดพฤติกรรมแห่งจิตเท่านั้นเองไม่ได้หยุดพฤติกรรมไม่ได้ไปหยุดพฤติกรรมแห่งการปรุงแต่ง เพียงแต่หยุดจิต หยุดจิตไม่เข้าไปร่วม เปลี่ยนจิตจากหลงที่เคยหลงไปร่วมมาเป็นรู้ซะ นะรู้เรื่องรู้ราวของมันซะ ใช่ไหม แล้วก็จะเห็นการทำงานของมันเดี๋ยวก็มีตัวทำลาย ของมันอยู่อย่างนั้นแหละ นะ แต่บางครั้งใหม่ๆอ่ะมันจะรู้สึกหน่อยนึงรู้สึกถึงความยากลำบากหน่อยนึง เหมือนกับคนเลิกสิ่งเสพติดใหม่ๆอ่ะ เลิกบุหรี่เลิกกาแฟเลิกเหล้าเลิกอะไรก็ตามที่เลิกกันแหละเลิกหนังเลิกซีรีส์อะไรก็ช่างเลิกใหม่ๆเนี่ยมันจะมีความเยื่อใยความคิดความ หาเหตุผลหาเหตุปัจจัยให้ทำตามบ่อยๆแต่พอเราไม่ทำตามบ่อยๆเข้าเดี๋ยวเขาก็หายไปเอง นะเขาก็หายไปเองในกรณีอย่างเงี้ยให้พวกเราเข้าใจว่าภาวนาแล้วอ่ะอย่าไปภาวนา ไปหาสภาวะไปเอาสภาวะอะไรทั้งสิ้นนะ สภาวะใดๆก็ตามมันปรากฏนะให้เอาสภาวะเดียวคือสภาวะเป็นไตรลักษณ์เป็นหลัก แล้วมันจะปลอดภัยให้เอาสภาวะแห่งการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็หายไปของมันเนี่ยเป็นหลักอย่าไปเอาสภาวะอื่นนะ รู้การเกิดขึ้นรู้ความเป็นอยู่รู้ความสับสลายของมันแค่นี้แหละ แล้วจิตเราจะค่อยๆไถ่ถอนจากการหลงงมงายเข้าไปยึดติดในเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะรู้มีความรู้ดีแค่ไหนก็ตามมันก็มีแค่มันเป็นแค่สภาวะเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงหายไปอันแค่นี้ละพอ นะ แต่อยากฝากเอาไว้ ใน สั้นๆว่า ธรรมะอ่ะ เวลาปฏิบัติธรรมแล้ว จากธรรมดา กลายเป็นผู้วิเศษจากผู้วิเศษกลับกลายมาเป็นธรรมดา ให้เข้าใจ นะ สุดท้ายน่ะ มันจะเป็นประมาณนี้